สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับผมออฟครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับนี่ไม่ใช่รายการหุ้นเด็ดรอบวันและก็ไม่ใช่รายการแอดมาบอกนะครับแต่ว่านี่คือรายการที่เราจัดทำขึ้นในวันหยุดเพราะว่าผมไปส่องคลิปของ ทางช่องของเรานะครับมีคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่ชื่อคลิปว่า13หุ้น laggard โอกาส upside 20% ของน้องชูก้าที่ทำไว้นะครับก็ไปเห็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่มีความสงสัยเกี่ยวกับราคาเป้าหมายที่ทางโบรกเกอร์เขาได้ให้ไว้ว่าจะมีกำหนดไปถึงปีไหนปี 63 หรือปี 64 แล้วราคามีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงไหมนะครับเดี๋ยวขอแก้คำว่าราคาเป้าหมายก่อนนะครับซึ่งในคลิปเนี่ยน้องชูก้าได้อ่านตามสำนักข่าวของ eFinance เนาะเราได้แนบลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับที่ใต้คลิปของน้องเขาทำไว้นะซึ่งทางโบรกเกอร์เขาได้บอกว่าคือราคาเหมาะสมนะครับไม่ใช่ราคาเป้าหมายมันจะแตกต่างกันนิดนึงคือราคาเหมาะสมเนี่ยจะคำนวณจากพื้นฐานของหุ้นตัวนั้นๆนะครับว่าปัจจุบันนี้ราคาต่ำกว่าราคาที่เหมาะสมของเขาหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นราคาเป้าหมายเนี่ยจะเป็นฝั่งของทางด้านเทคนิคอลนะครับ เราก็จะสามารถดูกราฟได้ว่าตรงนี้น่าจะเป็นราคาเป้าหมายของหุ้นถ้าเป็นฝั่งเทคนิคอลนะ ต้องแยกแยะกัน2ฝั่งนะครับส่วนในคลิปนี้ผมจะพาไปดูว่าหุ้นทั้ง13ตัวนะครับมีโอกาสจะวิ่งไปถึงราคาเหมาะสมที่ทางโบรกเกอร์เขาให้ไว้หรือเปล่าถ้าหุ้นเป็นเทรนขาขึ้นอยู่แล้วนะครับก็มีโอกาสที่ราคาหุ้นปัจจุบันจะวิ่งไปถึงราคาเหมาะสมแต่ว่าถ้าหุ้นตัวไหนเป็นเทรนขาลงโอกาสที่หุ้นจะวิ่งไปถึงราคาเหมาะสมได้ก็มีค่อนข้างน้อยนั่นเองครับก่อนที่เราจะไปรับชมกราฟกันนะครับผมก็อย่าลืมนะขอฝากด้วยนะครับว่าอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะ เพราะว่าทุกความคิดเห็นนะครับคือกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับใครไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรนะครับก็สามารถพิมพ์ #MoneyHero ลงมาที่ใต้คลิปได้เลยครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเอาละครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกราฟกันเลยครับ มาเริ่มดูกราฟตัวที่1กันเลยครับตัวแรก MTC นะครับทางโบรกเกอร์เนี่ยให้ราคาเหมาะสมไว้ที่70 บาท70 บาทอยู่ตรงไหนนี่ฮะเส้นขาวที่ผมตีไว้อีกไกลไหม เพื่อนว่าอีกไกลไหมครับไกลนะตอนนี้ราคาอยู่ที่ 55.25 upside ค่อนข้างเยอะแต่นะครับมาดูเทรนด์กันก่อนเทรนด์เขาเป็นยังไงตอนนี้ ตัว MTC เนี่ยถ้าดูเทรนด์จากตรงนี้นะครับเสียทรงแล้วนะ เนี่ยราคาหลุด low แล้วนะครับ ขึ้นพักทะลุดูคลื่นย่อยหลุดเนี่ยแบบนี้เขาเรียกเสียทรง เสียทรงแบบนี้ ตอนนี้โอกาสที่จะขึ้นไปเลยพรวดเดียวเลยโอกาสน้อย ต้องรอให้เขาสร้างคลื่นใหม่ให้ได้สักก่อน คลื่นใหม่ของ MTC นะครับชุดนี้ขึ้นตอนนี้พักตัวไม่หลุดโลถือว่าดีมาก ถือว่าดีมากนะ และถ้าราคาผ่านไฮคลื่นย่อยตรงนี้ที่โซน 56.75 ไปได้ จะเริ่มคลื่นใหม่ เราสามารถเก็งกำไรได้จากการเล่นคลื่นใหม่ แล้วก็มองราคาเหมาะสมที่ทางโบรกเกอร์เขาให้ไว้ได้ที่ 70 บาท แต่ถ้าผ่านไม่ได้แล้วลงมาทำ new low new low ต่ำกว่าโซน 53.25 แบบนี้ก็ยังคงเล่นไม่ได้ ยังคงเป็นขาลงในคลื่นย่อยนะครับ ส่วนในคลื่นใหญ่ ใครที่ดูคลื่นใหญ่เป็นนะ คุณจะเห็นว่าชุดนี้ทั้งคลื่นเนี่ยไปดูกราฟ week ดีกว่า จะได้เห็นชัดๆนะคลื่นใหญ่นะครับ ซูมกันใกล้ๆชุดนี้ การขึ้นชุดนี้นะครับ แล้วก็พักตัว หลังจากนั้น มีการเบรกนี่ฮะคลื่นใหญ่ คลื่นใหญ่ของเขาเพิ่งจะมีการ break high เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนะครับคลื่นใหญ่จุด stop loss โอ้อยู่ฐานข้างล่างเลยนะ47 บาท อีกไกล <laughs> คลื่นใหญ่ชุดนี้เพิ่งเป็น wave หนึ่งนะ เท่าที่ดูนะครับ แต่ว่าถ้า รวมอีกคลื่นหนึ่งนะชุดใหญ่กว่าเดิม ชุดนี้ ขึ้นมาเนี่ย break high รอบแรกขึ้นพักทะลุ break high รอบแรกตรงนี้นะ แล้วก็ยังไม่มีการ break high รอบ2ถ้าผ่าน high รอบ 2 ที่โซน 59.25 ไปได้ในกราฟ week นะครับ จะเป็นขาขึ้นเต็มตัว เห็นไหมมันมีทรงคลื่นที่ซ่อนอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกเทรดกันดีๆ ชอบเทรดเร็วเทรดสั้นเทรดยาวเทรดกลางนะครับ คุณก็แยกแยะคลื่นกันดีๆ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับ MTC ตอนนี้อ่ะเสียทรง รอคลื่นใหม่นะครับ รอคลื่นใหม่ใน MTC นะ ถ้าผ่าน 56.75 ไปได้ นี่คือการเริ่มคลื่นใหม่ของเขานะครับ คิดว่าถ้าราคา break high ไปได้เนี่ย น่าจะติดสแกนมาแหละ แฟนๆ รายการหุ้นเด่นรอบวันก็ น่าจะรู้ก่อนเพื่อนนะครับ อย่าลืมนะ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะ ตัวที่ 2 ครับ TVO ตัวนี้มี2โบรกให้ราคาเหมาะสมมาที่ 39 บาท ทั้ง2โบรกเลยนะ แล้วดูกราฟปัจจุบันเนี่ย ถ้าดูในกราฟ day นะครับ ผมดูไม่ออกนะ ทรงคลื่นอะไรก็ไม่รู้นะ ผมขอไปดูกราฟ week นะครับ เนี่ยกราฟ week สวยขึ้นเยอะเลย กราฟ week เนี่ยทรงเป็นขาขึ้นนะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูชุดนี้ ราคามีการขึ้น พักทะลุรอบแรก หลังจากนั้นขึ้นอีกพัก ชุดนี้ทะลุไหม ทะลุนะครับ มีแท่งเขียวแทรกเข้ามา 2 แท่ง ทะลุนะครับเบรก2ตรงนี้ แล้วเบรก3เห็นไหม TVO เพิ่งเบรก3นะ เป็นเทรนขาขึ้นได้ 39 บาทมีโอกาสไปถึงไหมโหใกล้นิดเดียว มีโอกาสไปถึงนะครับ แต่มีข้อแม้นะ ในกราฟ week นะครับ ข้อแม้คือต้องไม่หลุด low ที่เป็น Dow Theory ก่อนหน้าคือ 26.25 ห้ามหลุดตรงนี้ ถ้าหลุดคือเสียทรง เสียทรงถามว่าจะลงไหม ลงครับ คราวนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง ถ้าเสียทรงแล้วลงเนี่ย จะหลุด low ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ 20.6 ไหม ถ้าไม่หลุดแปลว่าชุดคลื่นนี้เป็นชุดของ wave หนึ่ง นะครับ ก็มาขยายความให้ดูกันนะว่ามีโอกาสจะไปรอดหรือเปล่า 39 บาทนะของ TVO นะครับ เนี่ยเส้นขาวเส้นนี้ มีโอกาสไปถึงได้นะครับผ่าน high ที่ 36 บาทได้ก็ชิลแล้วฮะ แต่ตอนนี้ราคาพักตัวอยู่ ยังไม่ใช่ขาลงนะ แค่พักตัวนะครับ เพราะว่าจุด Dow Theory เขาจุด stop loss เขาอยู่ที่ 26.25 นี่คือกราฟ week ใครชอบรอได้ก็วางแผนได้นะครับ ตัวถัดไปนะครับ Advance Broker ให้ราคาเหมาะสมมา 216 บาท 219 บาท และ 222 บาท มาดูกันนะครับ 216 บาท โซนนี้นะครับ 219 บาท โซนนี้ แล้วก็ 222 บาท โซนนี้นะครับก็ไม่ใช่ตัวเลขเป๊ะๆนะ ตอนนี้นะครับ Advance อยู่ 181 บาท โอ้โห โคตรไกลอ่ะ กว่าจะไปถึงอ่ะ upside ที่ราคาเหมาะสมที่โบรกเกอร์เขาให้ไว้ แต่นะครับ ทรงของ Advance เนี่ยต้องบอกว่าสวยมากๆ คือติดในหุ้นเด่นมานะครับ ผมก็บอกไปแล้วว่า เฮ้ย ชุดนี้เนี่ยกำลังเป็นฟอร์มของการงัดขึ้นนะครับ เตรียมตัวที่จะขึ้น wave 3 ถ้าราคาผ่าน high ชุดนี้ไปได้ 184.5 ถ้าผ่านไปได้นะครับ ขึ้น 3 เลยนะ เพราะว่าส่วนตัวผมนะครับ ผมให้ความคิดเห็นว่าชุดนี้เป็น wave 1 เป็น wave A นะครับ อันนี้เป็น strong B และตัวนี้เป็น wave 4 คลื่นย่อยของเขาอยู่ตรงนี้ ส่วนตัวผมนะมองอย่างนี้นะ ถ้าผ่านคลื่นย่อย 182.5 และปิดเหนือได้ จะเป็นจุดสตาร์ทของ wave 3 ในคลื่นย่อย แล้วก็เป็นการ break high ในคลื่นชุดใหญ่ที่ผมตีไว้ตรงนี้ มีโอกาสที่จะเป็นขาขึ้นได้ แต่ว่า 216 บาทจะไปถึงไหม อันนี้ต้องให้ตลาดเฉลย มันอาจจะไม่ถึงในคลื่น 3 นะ เพราะว่ามันใกล้เกินไป มันน่าจะไปถึงในคลื่น 5 ของ wave ย่อยชุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้น Advance เนี่ยน่าสนใจ ในมุมมองผมนะ น่าสนใจมากๆ ตัวถัดไปนะครับ BCH BCH 18 บาทคือราคาเป้าหมายเส้นขาวด้านบนที่ผมตีไว้ ปัจจุบันนี้ BCH เสียทรง ต้องบอกว่าเสียทรงนะครับ เพราะว่าอะไร มีการขึ้นพักทะลุรอบแรก พักทะลุรอบ 2 แทนที่จะเป็นเทรนด์นะครับ แต่ว่าการทะลุรอบ 2 เนี่ย ไม่มีแท่งไหนปิดเหนือแนวต้านได้เลย แนวต้านของเขาอยู่ที่ 15 บาทนะครับ แท่งที่ทะลุไปเนี่ย ไปเปิดเท่าไหร่ 15.10 แล้วปิดกลับลงมาเป็น bearish engulfing กลายเป็น pattern double top และหลุด neckline ลงมา ชุดนี้ของ BCH เสียทรง แต่นะครับภาพรวมมาดูภาพรวมในคลื่นชุดนี้กัน จุดเริ่มต้นของเขานะครับ 13.10 นี่คือ wave 0แล้วก็ขึ้นมาข้างบนนี่คือ wave 1การทิ้งตัวลงมาผมคาดการไว้ว่าน่าจะเป็น wave A เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าราคาไม่หลุด 13.10 มีโอกาสที่จะสะบัดกลับขึ้นไปได้ ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ การเก็งกำไรในชุดนี้นะครับ น่าจะวางแผนการเล่นได้ ห่างกัน 90 สตางค์แต่คุณต้องยอมรับให้ได้นะ ถ้าหลุด wave 0คุณต้อง cut loss นะ ถ้าคุณจะวางแผนเล่นตรงนี้ เพราะว่าจบคลื่น A เสร็จ โอกาสที่จะเป็นคลื่น B สูงครับ วิ่งขึ้นไปคลื่น B เนี่ย ก็ต้องดูว่าหน้างานว่าคลื่นย่อยของเขาแข็งแรงไหม ถ้าคลื่นย่อยของเขาแข็งแรงในคลื่น B นะ ตัว BCH เนี่ยอาจจะวิ่งไปถึงโซน 168%ซึ่งเป็น strong B ก็เป็นได้ เดี๋ยวผมจะตี Fibo ให้ดูนะครับ 161.8%จะไปได้ถึงไหน ชุดนี้ นี่ครับ ไปถึงโซน 16 บาท 11 สตางค์ เกือบจะถึงราคาเหมาะสมที่ทางโบรกเกอร์เขาให้ไว้ ถ้าเป็น strong B ขึ้นไปได้นะ 16 บาท Risk to Reward Ratio โคตรคุ้มนะครับ น่าสนใจนะครับตัวนี้แต่ระยะเวลาผมไม่รู้นะ wave 2เนี่ยเป็น wave ที่กินเวลามากๆเลย เพราะว่าเป็น wave ของการสะสมกำลังนั่นเองครับ ใครชอบก็ลองวางแผนการเล่นได้นะครับ ตัวถัดไปนะครับ TU TU ตัวนี้ในกราฟ day เนี่ยค่อนข้างสะบัดค่อนข้างเหวี่ยงนะ ผมไปดูกราฟ week กราฟ week ดูสบายตาขึ้นมาหน่อย กราฟ week เนี่ยราคาต่ำสุดในคลื่นชุดนี้นะครับ อยู่ที่ 10 บาท 20 สตางค์ พอเกิดราคาต่ำสุดปุ๊บ ราคาพุ่งขึ้นมาทีเดียวเลยมาถึงแนวต้าน แนวต้านที่เป็น lower high ก่อนหน้าที่โซน 16 บาท 10 สตางค์นี่ครับ นี่คือแนว lower high นะ lower high ก่อนหน้าของคลื่นชุดก่อนหน้านะครับเนี่ยฮะนี่คลื่นของเขา ตอนนี้ราคาก็มีการสะบัดขึ้น อาจจะมีการพักนิดนึงแล้วทะลุ high ขึ้นไปได้ ถ้าดูในกราฟ week นะทรงเขาสวยแบบนี้นะครับ อาจจะเป็น invert head and shoulder นะครับ เป็น pattern ที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันมา อาจจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวลองมาซูมดูใกล้ๆนะครับ ในคลื่นชุดนี้ว่ามันมีโอกาสขึ้นไหมหุ้นตัวนี้เนี่ย มาดูชุดคลื่นย่อยของเขาชุดนี้นะครับ ผมลากตรงนี้นะขึ้นพักทะลุเนี่ยฮะ มีการทะลุ 1 ทะลุ 2 คลื่นย่อยในกราฟ week มีการทะลุ 2 ครั้งแล้ว โอกาสที่จะทะลุแนวต้าน 16.10 ได้ก็มีสูงนะตอนนี้ เพราะว่าคลื่นย่อยทะลุ 2 ครั้งแปลว่าเป็นเทรนแล้วใช่ไหมครับ แต่มีข้อแม้ด้วยนะ ถ้าราคาพักตัวลงมาไม่หลุด 13.20 นะครับ ถึงจะมีโอกาสขึ้น แต่ว่าถ้าพักตัวลงมาหลุด 13.20 เนี่ยคือไม่สวยละ ทรงเป็นขาลงละ ประมาณนี้นะครับสำหรับ TU ส่วน 18 บาท มีโอกาสไปถึงไหม ไม่ยากนะผมว่า เนี่ยฮะใกล้ๆนะครับ แต่ upside มันค่อนข้างน้อยนะ ถ้าเทียบกับตัว Advance เมื่อสักครู่นี้ upside น้อยนะ BCH ก็ยัง upside เยอะกว่านะครับ แต่ BCH เนี่ยยังไม่ออกเป็นเทรนเท่านั้นเอง ยังอยู่ในช่วงของการสะสมกำลัง ลงมาในคลื่น A นะครับที่อ่านไว้นะต่อไปนะครับเมกาเมการาคาเหมาะสมอยู่ที่ 44 บาท 44 บาทนะ เดี๋ยวไปดูกันในกราฟ day ก่อน กราฟ day นี่แหละฮะ กราฟ day มีการเสียทรงไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่ามีการกลับตัวแล้วเช่นเดียวกัน มาดูภาพขยายกัน เนี่ยครับชุดนี้ หลังจากที่มีการเสียทรงมาสักพักหนึ่ง low ของตัวเมกาเนี่ยมีการดึงกลับขึ้นไป โซน low ของเขาอยู่ที่ 30.75 นะครับ มีการดึงกลับขึ้นไปเปี้ยงเดียวเลย แล้วก็พักตัว หลังจากนั้นมีการ break high เนี่ยครับ พอมีการ break high ขึ้นชุดนี้ต้องบอกว่าเป็นการสัญญาณการกลับตัวและ stop loss อยู่ไหน <laughs> การกลับตัวแรกนะครับ stop loss อยู่ตรงนี้ฮะ 30.75 ไกลไหมอะถ้าจะวางแผนการเล่นตรงนี้ก็ต้องบอกว่าไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าราคาเหมาะสมอยู่ที่ 44 บาท อีกนิดเดียวก็ถึงอะเพราะฉะนั้นน่าจะรอดีกว่า ถ้าเล่นในกราฟ time frame day นะครับ คุณอาจจะรอให้เขา break high อีกสักรอบหนึ่ง แต่การ break high อีกรอบหนึ่งเนี่ย คือมีข้อแม้ด้วยนะ เขาต้องพักตัวนะครับ ไม่ต่ำกว่า 35.25 นะครับ ถ้าพักตัวไม่ต่ำกว่านี้การ break high รอบหน้าจะเป็นเทรนขาขึ้นสำหรับเมกา ส่วนในกราฟ week มาดูกราฟ week กัน กราฟ week การขึ้นมาชุดนี้ต้องถือว่าเป็นการขึ้นมาที่สวยมาก สวยเสร็จปุ๊บพักตัวนิดเดียวด้วยนะ การพักตัวของเขาไม่ถึง1ส่วน3ของที่วิ่งขึ้นมาด้วยซ้ำถ้าตีตรงนี้ก็เป็น 2 ไม่ถึง1ส่วน3ด้วยซ้ำแล้วมีแท่งกลับตัว ในกราฟ week มีแท่งกลับตัว นี่ฮะแท่งนี้ฮะ hammer ซึ่งก็ไปตรงกับกราฟ day นะครับ stop loss 30.75 เหมือนกัน ใครเล่น price action ก็จะรู้ว่าควรตั้ง stop loss ไว้ที่ price action ตรงนี้เลย ทรงเดียวกันกับ time frame day ครับ stop loss ที่เดียวกัน ราคา 44 บาท เหมาะสมตรงนี้มีโอกาสไปถึงได้ ถ้าไม่เสียทรงซะก่อนนะในกราฟ day นะครับ ตัวนี้ก็วางแผนได้เหมือนกันนะ จะมีหุ้นที่เพื่อนๆชอบกันไหมเนาะ13 ตัว <laughs> น่าจะมีบ้างแหละนะ มาดูตัวถัดไปครับ CHG อันนี้ผมให้ดูกราฟ week เลย เพราะว่ากราฟ day มัน volume น้อยนะครับ มันสะบัด มาดูกราฟ week กัน กราฟ week เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามีการ sideway มาตั้งแต่ช่วงต้นปี 2017 ช่วงโซนเนี่ย ราคา sideway แล้วก็ร่วงลงเรื่อยๆนะครับ ร่วงลงเรื่อยๆ เห็นไหม sideway ไม่ไปไหนเลยนะครับ อันนี้ก็มีการ overlap นะครับ ไม่ถือว่าเป็นเบรกนะ นี่ overlap ขึ้นมา แล้วก็ดึงกลับลงมา ต่ำนะครับ ราคา low ต่ำลงเรื่อยๆ low 1 low 2 low 3ต่ำลงเรื่อยๆนะล่าสุดนะครับ CHG ล่าสุดเนี่ยโบรกให้ราคาเหมาะสมที่ 3.10 ก็คือเส้นขาวตรงนี้ เส้นขาวตรงนี้ ล่าสุด CHG มีการ break high 2 ครั้งแล้วด้วย ใน time frame week มองชัดกว่านะ นี่ครับ มีการ break high ครั้งแรก แล้วก็ break high ครั้งที่ 2 ขึ้นพักทะลุ พักทะลุ การพักตัวนะครับ ไม่มีการปิดหลุดนะ มันก็เลยยังสวยอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตัว CHG มีโอกาสที่จะขึ้นไหม ก็ต้องบอกว่ามีนะครับ มีโอกาสจะไป test 2.8 ถ้าผ่านได้ก็เจอกันเลย 3.1 แต่ภาพรวมเขา sideway แบบนี้ โอกาสขึ้นเร็วๆ แรงๆ ก็อาจจะน้อยนะครับ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ เหมือน VIH เนี่ย sideway เหมือนกัน แต่พอจะไปก็ไปแบบไม่รอเลยนะ ไม่มีจังหวะให้เข้าเลย เข้าไม่ทันเลยนะ VIH เนี่ยนะก็รอลุ้นกันนะครับ CHG มีโอกาสจะไปได้เหมือนกัน แล้วก็ stop loss นะครับ CHG ถ้ามีใครสนใจนะ stop loss อยู่ที่2บาท30 สตางค์ในกราฟ week นะครับ ถ้าไม่หลุดแนวนี้ก็มีโอกาสจะทะลุ 2.8 แล้วไป 3.1 ได้ครับ ตัวถัดไปครับอมตะดูกันช้าๆนะครับ เพราะว่าวันนี้วันหยุดไม่มีหุ้นเด่นรอบวันนะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อมตะราคาเหมาะสมอยู่ที่ 20.40 นะครับ เส้นขาวเส้นนี้ที่ตีไว้ ปัจจุบันนี้อมตะเป็นเทรนขาขึ้น ชัดเจนมากสวยมากๆ ติดหุ้นเด่นมาด้วยนะครับช่วงการ break high รอบแรก พอ break high รอบแรกเสร็จปุ๊บขึ้น พักทะลุ break high รอบ 2 พักทะลุ break high รอบ 3 พักทะลุรอบ 4 เนี่ย 4 รอบแล้ว break high ขึ้นมา โอ้โห ใครตามหุ้นเด่นนะ คุณต้องได้ทุนอย่างน้อยๆนะ 12.3 ไม่ก็ทุนตรงนี้ฮะ 14.8 ถ้าคุณเห็น break 2 volume เข้าแท่งเขียวยาว stop loss สั้น น่าสนใจหมดนะฮะ หุ้นพวกนี้นะ ลองดูนะครับ ตอนนี้อมตะ มาถึง 16บาท40 สตางค์แล้ว ถ้าไม่หลุด low นะครับ ถ้าไม่เสียทรงซะก่อนนะ low ของเขาอยู่ที่ 15บาท30 ถ้าไม่หลุด low ตรงนี้ มีโอกาสที่จะ ไปถึงราคาเหมาะสมที่ทางโบรกเกอร์เขาให้ไว้ได้นะครับ เส้นขาวนี่คือจุด stop loss นะ อีกไกลไหม ไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวดู risk to reward ratio นะครับ การตีเส้น สมมติทุนตรงนี้ ทุนตรงนี้ stop loss ใกล้ๆ reward อยู่นี่ ทำ risk to reward ratio ก็คุ้มนะครับ ตัวอมตะ ก็ถือว่าสวยงามครับ ตัวนี้เทรนยังเป็นขาขึ้นใช้ได้เลย ตัวถัดไปนะครับ SHR ราคาเหมาะสมอยู่ที่ 3 บาท ปัจจุบันราคาปิดอยู่ที่ 2.68 upside เหลือนิดเดียวนะ <laughs> นิดเดียวนะครับ แต่ว่าการ break high ของเขารอบนี้ คล้ายๆกับ RCL นะครับ ใครทำการบ้านมาน่าจะรู้ดี มาดูกันนะครับ การ break high รอบแรกตรงนี้ break high เป็น gap รอบ 2 break high ขึ้นไปแบบแท่งเขียว ดูลักษณะเหมือนจะไม่แข็งแรงนะครับ แต่หลังจาก break รอบ 2 ได้ก็ไปเหมือนกันนะฮะ ชุดนี้ volume เพิ่งเข้านะครับ หลังจาก break high รอบ 2 มารอบ 3 รอบ 4 volume เพิ่งเข้า คนเริ่มเห็นแล้วไง แล้วทรงเบรกชุดนี้เหมือน RCL เลย แล้วขึ้นยาวเลยนะตัวนี้ อาจจะทะลุราคาเหมาะสมที่ทางโบรกเกอร์เขาให้ไว้ได้ อาจจะทะลุนะ ใครสนใจตัวนี้ก็ลองวางแผนการเล่นได้นะครับ จุด stop loss อยู่ที่ 2.34 นะ ตัวถัดไปนะครับ EGCO ตัวนี้ราคาเหมาะสมอยู่ที่ 277 และ 293 โบรกเกอร์ให้มา2โบรกนะครับ ให้ราคาเหมาะสมมา 2 จุด ซึ่งก็เป็นจุดที่มีนัยยะนะ เห็นไหมว่ามีการ test นะครับช่วงโซน 293 มีการ test ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ 277 นะ เป็นจุดสำคัญนะครับ ราคามีการ test หลายรอบ เพราะฉะนั้นก็ทางเทคนิคก็มองว่าเป็นแนวต้าน ที่มีนัยยะนะครับ เดี๋ยวเรามาซูมดูช่วงใกล้ๆกัน ตอนนี้ EGCO เป็นอย่างไรนะครับในเทรนด์ขึ้นย่อยปัจจุบันนี้เป็นเทรนด์ขาขึ้น กลับตัวรอบแรก รอบ 2 รอบ 3 นะครับ รอบ 4 break high มาแล้ว 4 รอบด้วยกันนะครับสำหรับ EGCO เนี่ยชุดนี้ราคาเขาทิ้งตัวลงมาเนี่ยมีคนถามว่า <laughs> เป็นขาลงหรือยังครับ คุณต้องไปดูรายการนะครับ สอนทำการบ้านหุ้นเด่นรอบวัน คุณต้องไปดูรายการนี้ แล้วคุณจะรู้ว่าการพักตัวชุดนี้นะครับ มันยังไม่ใช่ขาลง ถ้ามันจะเป็นขาลงจริงๆ มันต้องหลุด high low ก่อนหน้าใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้การพักตัวตรงนี้ยังไม่ถึง high low ด้วยซ้ำ high low ก่อนหน้าอยู่ที่เท่าไหร่ 197.5 นี่คือ high low ก่อนหน้าของเขา อีกไกลฮะกว่าจะลงมาถึงเนี่ย ตอนนี้ 212 นะมีโอกาส break high ต่อได้เรื่อยๆนะครับ ตราบใดที่เขายังไม่เสียทรงขาขึ้น ก็มีโอกาสไปถึงราคาเหมาะสมได้ แต่ว่าราคาเหมาะสมมันค่อนข้างไกลเหลือเกิน ผมคิดว่าไม่น่าจะจบในคลื่นเดียว อาจจะมีการเสียทรงกลางทางและสร้างคลื่นใหม่ ก็ต้องรอติดตามนะครับว่าจะไปถึงหรือเปล่า ตัวถัดไปนะครับ DTAC DTAC ราคาเหมาะสมอยู่ที่ 45 บาท ปัจจุบันนี้ราคาอยู่ที่ 36.75 เทรนด์ดูเทรนด์กัน เทรนด์มีการเบรกรอบ1นะครับ มีการเบรกรอบ2 เทรนด์เป็นขาขึ้นชัดเจนครับ DTAC จุด stop loss ตามคลื่น Dow Theory อยู่ที่ 32.50 ปัจจุบัน 36.75 น่าเล่นไหมแบบนี้ ไม่น่าเล่นนะ เพราะว่ามันไกลนะครับ คุณต้องรอให้ราคามัน break high รอบใหม่ให้ได้ซะก่อน ถ้าราคา break high ช่วงโซน 38.5 ไปได้ จุด stop loss จะถูกเลื่อนขึ้นมานะครับ จากช่วงตรงนี้ตาม Dow Theory เลยนะ ขึ้นมาโซน 36 บาทนะครับ เลื่อนขึ้นมาไกลพอสมควรนะ อาจจะต้องรอให้เบรกไปก่อนนะครับ ค่อยวางแผนการเล่นสำหรับตัวนี้ครับ ส่วนราคาเหมาะสมมีโอกาสไปถึงไหม ก็มีนะ มีนะครับ ถ้ามันไม่เสียทรงขาขึ้นซะก่อนนะครับ มันไม่ไกลอะราคาเหมาะสมตรงนี้ ตัวถัดไปครับ CPALL มีคนบอกดอยตัวนี้ ไหนบอกหุ้นดีทำไมทำผมติดดอยนะฮะ <laughs> ถ้าไม่อยากติดดอยหุ้นอ่ะ คุณต้องเล่นหุ้นขาขึ้นนะครับ ถ้าคุณไปเล่นหุ้นขาลง ลงแล้วมันก็มีลงอีกนะ มาดูช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิด CPALL ถูกแล้ว เนี่ย ช่วงโซนนี้ 75 บาท โอ้โห ถูกแล้วไม่เคยถูก ลงมาจาก 87 บาท ใส่ไปเลยไม้หนึ่งปั๊บ โอ้โห ลงมาอีก 70 บาท โซนนี้ ถูกแล้วนะครับ ถูกกว่าปี 2019 ถูกกว่าช่วงโซนนี้ ราคามันถูกแล้ว มีคนแนะนำบอกถูกแล้ว อ่ะ ซื้ออีก ยังไงอีกอะลงมาอีก 65 บาท โอ้โห ถูกอีก ทำไมมันถูกอย่างนี้ 65 บาท อ่ะ ซื้ออีก <laughs> คราวนี้พอซื้อไป 3 ไม้อ่ะ ผมว่าเงินหมดแล้วล่ะ พอเงินหมดลงมาอีก 55 บาท ถูกอีกนะครับ ถูกกว่าช่วงเนี่ย ปี 2019 ถูกเวอร์หลุด low 2019 มาด้วย ถูกมาก 55 บาท เอาไหม ไม่กล้าซื้อแล้ว กลัวมันถูกลงไปกว่านี้ ไม่กล้าซื้อแล้วตรงนี้ ไม่ซื้ออะพอไม่ซื้อดีดปั้ง โอ้โห อะไรวะเนี่ย ถัวมา3ไม้กำไรนิดเดียว ทุนน่าจะอยู่ตรงนี้ กำไร <laughs> นิดเดียว ไม่ขายอ่ะ ยังไม่อยากขาย ดูกราฟไม่เป็นด้วย อ้าว หลุดโลอีก ถูกอีกละมันคงพักตัว ซื้อเลยแล้วกันนะครับ จากที่ไม่ซื้อตรงนี้มาซื้อตรงนี้ พักตัวเสร็จ นั่นไง งัดละ งัดเสร็จ เปี้ยงลงมา อ้าว ถูกอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวรอซื้อ 60 บาทแล้วกันนะ 60 บาท ปั๊บ ซื้ออีก 60 ลงมาอีก ปั้ง โอ้โห ลงมา 53 บาท ต่ำกว่าโลก่อนหน้าอีก โลก่อนหน้ามัน 55 อันนี้ลงมา 53.50 เอาไงดีชุดนี้ ไม่เอาดีกว่า กลัวมันลงไปต่ำกว่านี้ พอไม่เอาเสร็จปุ๊บเป็นไงฮะ ดีด โอ้โห อะไรวะเนี่ย ชีวิตเทคนิคอล <laughs> เวลาเดินทางนะคุณยังต้องดู GPS คุณต้องดูแผนที่ คุณถึงจะไปถูกทางนะครับ เวลาเทรดหุ้น แม้ว่าคุณจะเป็นนักสะสมหุ้นเป็น value investor นะครับ คุณก็ต้องดูกราฟประกอบด้วย เพื่อที่จะหาจังหวะการเล่นได้ดีขึ้น จริงๆ ถ้าคุณเป็น value investor นะครับ ถ้าคุณซื้อหุ้นในจังหวะที่มันกลับตัว แล้วก็สะสมหุ้นไป ได้ทั้ง capital gain ได้ทั้งปันผลนะ ผมว่าคูณ 2 เลยนะ อย่างผมกับอาจารย์พืชเนี่ย ก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับ ไม่ได้ปิดกั้นว่าอาจารย์พืชเป็น value ผมเป็น technical เราจะไม่คุยกัน ไม่ใช่นะ เราก็มาคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้กัน จนผมและอาจารย์พืชก็มองได้ทั้ง 2 แบบนะครับ ทั้ง value investor แล้วก็ทั้ง technical นะครับ เราเป็น hybrid investor นะผสมผสานกันไปนะ ได้ทั้ง cash flow นะครับ ได้ทั้งปันผลก็ดีนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ตอนนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูกันว่า CPALL เนี่ยมันจะลงไปต่ำกว่า 53.5 ไหม คลื่นนี้นะครับ ตัว CPALL เนี่ยราคาเหมาะสมที่ทางโบรกเขาให้ไว้คือ 76.3 เลยนะ อยู่ไหนวะ โอ้โห เส้นขาวนี่เลยนะ ตอนนี้ราคา 60 บาท upside 16 เยอะนะ แต่นะครับ ตอนนี้ CPALL ยังไม่มีการสร้างคลื่นย่อย 53.5 เด้งขึ้นมาโซนเนี่ย เด้งขึ้นมาเกือบ 65 บาทเนี่ย เป็นการเด้งขาเดียว การเด้งขาเดียวแบบนี้คุณมี case study ให้ดู ไปดูนะ Beauty VGI นะครับ นึกออก 2 ตัว คุณไปดูซะ การเด้งขึ้นมาขาเดียว คุณควรทำอย่างไร วางแผนอย่างไรในการพักตัวรอบนี้นะ ผมมองว่านะครับ ชุดนี้คือเป็น wave 1ด้วยซ้ำการเด้งขึ้นมาชุดนี้ แล้วการพักตัวลงมาคือ wave 2 หรือว่า wave A นะครับ ชุดนี้เป็นการพักตัว ถ้าราคาลงมาเกิน 50%จากล่างขึ้นบนเนี่ย ลงมาเกิน 50%ผมคิดว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยนะ ในการวางแผนการเล่น เพราะว่า loss คุณมันจะเริ่มต่ำละ ถ้าราคาสะบัดกลับขึ้นไป โอกาสทำกำไรสูง และถ้าราคาเบรกขึ้น 1 ขึ้นไม่ได้ เป็น wave 3 โอ้โห ถือกันยันลูกบวชนะ น่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการลงทุนกับ CPALL ด้วย เพราะฉะนั้นน่าสนใจครับ น่าสนใจ อีกตัวหนึ่งที่ทำทรงแบบนี้แต่ลงมาต่ำกว่านี้ก็คือ BCH นะครับ BCH แต่ตัว CPALL ปัจจุบันนี้ก็เสียทรงซิกแซกไปแล้ว เนี่ยเห็นไหมเงื่อนไขของ CPALL นะครับในการเป็น wave 1 และ wave A เนี่ย เงื่อนไขของเขาคือห้ามหลุด 53.50 ถ้าหลุดโซนนี้ wave ที่นับมาตรงนี้คือ cancel นะครับนะก็ต้อง cut loss ไปตามระเบียบนะครับ แต่ว่าถ้าไม่หลุดเนี่ย risk ต่ำกำไรสูงลองดูนะ ลองวางแผนการเล่นดูนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ราชโบรกเกอร์ให้มา 72.33 มีโอกาสไปถึงไหม72 ไหนอะอยู่ตรงไหนนะครับผมขอตีเส้นก่อนนะ 72 บาทนะครับ เอากลมๆเลยแล้วกัน โอ้โห สูงกว่า high เดือนมิถุนาอีก <laughs> เอางั้นเลยเหรอ ทำไมให้ไกลจังเลย มาดูว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหม ตัวราชเนี่ย ตอนนี้นะครับเป็นเทรนขาขึ้นละ มาดูกัน ชุดนี้นะครับเป็น divergence ชัดเจนอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องดู indicator ก็รู้ low นี้เทียบกับ low นี้นะครับ นักเรียนในคลาสนะก็ ลองเทียบดูได้นะครับ ถ้าดูตาเปล่ายังไม่ออก พอมี divergence เสร็จราคาดีดขึ้น ดีดขึ้นพักตัว break high รอบแรก break high รอบที่2เป็นเทรนไปแล้ว แปลว่า Large ตอนนี้มีโอกาสนะครับที่จะไปถึง 72 บาทได้ เพราะว่าคลื่นย่อยตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้นไปแล้ว จุด stop loss ของ Large นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 53.50 ห้ามหลุดเลยนะ พักตัวลงมารอบหน้าห้ามหลุดนะครับ ถ้ายังอยากขึ้นต่ออยู่ และถ้ายังไม่มีการเสียทรงนะครับ ราคาเหมาะสม 72 บาท มีโอกาสจะไปถึงครับ สวยงามตัวนี้ก็น่าจะวางแผนการเล่นได้นะ ในระยะกลางๆถึงยาวนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการอัปเดตกราฟหุ้น laggard ทั้ง 13 ตัว ก็มีหลายตัวนะที่น่าสนใจนะครับที่น่าวางแผนการเล่นได้ บางตัวก็กำลังฟอร์มตัวอยู่ในคลื่น2นะครับ บางตัวก็กำลังจะเบรกขึ้น 3 ไปแล้วนะครับ ก็ ใครสนใจตัวไหนนะครับ ชอบหุ้นตัวไหนก็สามารถเก็บไปทำเป็นการบ้านได้นะครับ แล้วก็วิเคราะห์กันดีๆ วาง money management ดีๆนะครับคำนวณ risk to reward ratio ด้วยนะว่าเราเข้าตรงนี้คุ้มหรือเปล่านะครับ กับการถือไม่ให้ถึง ซึ่งบางตัวราคาเหมาะสมก็ค่อนข้างไกลนะครับ อย่าง EGCO เนี่ยราคาเหมาะสมไกลมากๆ ปัจจุบันนี้ราคาก็เพิ่งขึ้นมาด้วยซ้ำ อนาคตนะครับ 2-3 ปีอาจจะไปถึงนะ ผมว่างั้นนะครับ เพราะว่าการขึ้นมารอบนี้ถ้ามีการเสียทรงของ EGCO อ่ะมันก็จะกลายเป็นการขึ้นของ wave 1เท่านั้นเองนะ ใครสนใจตัวไหนนะครับ ก็ลองไปวางแผนการเล่นกันได้นะครับสำหรับรายการ special ของผมในวันนี้นะครับ EP Special นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะแล้วพบกันใหม่ในวันหยุดหน้านะ รอติดตามกันนะครับว่าผมจะมีคอนเทนต์อะไรมาฝากเพื่อนๆอีกในวันหยุดหน้าครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ